หน่วยครอบครัวของฉัน สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำเนื้อหา ครอบครัวของฉัน สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง มาชมกันเลยค่ะ เรื่องแรก สมาชิกในครอบครัว สายสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องที่สอง หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว สาม การปฏิบัติตน การอยู่ร่วมกันของบุคคลในครอบครัว สี่ กิจกรรมในครอบครัว และ ห้า การดูแลซึ่งกันและกันของคนในครอบครัว มาดูกันค่ะวันแรกวันที่หนึ่ง สมาชิกในครอบครัว สายสัมพันธ์ในครอบครัว จะมีคุณปู่คุณย่า คุณปู่คุณย่าคือใคร คุณปู่คือพ่อของพ่อ คุณย่าคือแม่ของพ่อ ต่อไปคุณตาคุณยายค่ะ คุณตาคุณยายคือใคร คุณตาคือพ่อของแม่ คุณยายคือแม่ของแม่ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆรักกัน ก็มีเด็กๆมานะคะ ก็คือมีลูกนั่นเอง ครอบครัวแต่ละครอบครัวอาจจะมีลูกไม่เท่ากัน มีพี่ชายพี่สาวแตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างของผังครอบครัวอันนี้นะคะ ก็จะมีพี่ชาย มีพี่สาว แล้วก็มีเด็กค่ะ ก็คือฉันเอง วันที่สอง หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว แต่ละครอบครัวก็มีหน้าที่ของผู้ใหญ่ที่แตกต่างกันไปนะคะ ในภาพนี้ก็อาจจะเป็นคุณตาคุณยายที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลเด็กๆค่ะ ช่วยสอนการบ้าน ให้ความรักความอบอุ่นนะคะ นี่ก็เป็นหน้าที่ของคุณพ่อนอกจากจะไปหารายได้แล้ว บางทีคุณพ่อก็คือช่างซ่อมคนเก่งเลยค่ะ สามารถซ่อมได้หลายอย่างในบ้านเลยนะคะ ส่วนคุณแม่นั้นเป็นซุปเปอร์วูแมนเลยค่ะ คุณแม่มีหน้าที่หลายอย่างมากเลย ทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้า ไปช้อปปิ้งทิ้งขยะ คุณพ่อคุณแม่ยังช่วยคุณครูในการสอนเด็กๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบ้าน ส่วนเด็กๆนั้นเหรอคะ มีหน้าที่ ใช่แล้วค่ะ มาโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ วันที่สาม การปฏิบัติตนเมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลต่างๆในครอบครัว เด็กนะคะ ควรจะปฏิบัติตัวให้น่ารัก พูดจาไพเราะ รู้จักไหว้สวัสดี เมื่อผู้ใหญ่ให้ของก็รู้จักขอบคุณนะคะ รับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ เมื่อคุณแม่ตักเตือน ไม่ร้องไห้งอแงนะคะ แล้วก็หน้าที่สำคัญของเด็กๆนะคะ ก็คือตั้งใจเรียนมาโรงเรียนทุกๆวัน วันที่สี่ กิจกรรมในครอบครัว แต่ละครอบครัวก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันนะคะ อย่างภาพแรกกิจกรรมที่ทำร่วมกันก็คือช่วยกันทำความสะอาดบ้านค่ะ บ้านของเราจะได้สะอาดนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่เด็กๆไปทำบุญร่วมกับคุณตาคุณยาย เล่นของเล่นที่บ้าน พักผ่อน ดูทีวีร่วมกัน หรือร้องรำทำเพลงร้องคาราโอเกะเล่นกีตาร์นะคะ หรือเด็กๆจะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ รดน้ำต้นไม้ ดูแลธรรมชาติรอบบ้าน ช่วยกันทำอาหาร หรือจะไปแคมปิ้งข้างนอกบ้านก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ อาจจะไปถึงทะเลก็ได้ หวังว่าเด็กๆจะได้ร่วมกิจกรรมกับครอบครัวด้วยความสนุกสนานนะคะ วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลซึ่งกันและกันของคนในครอบครัว เมื่อเด็กๆไม่สบาย คุณพ่อคุณแม่ห่วงใยเด็กๆมากค่ะ คุณแม่ก็จะช่วยดูแลเช็ดตัวนะคะ ให้อุณหภูมิในร่างกายเด็กๆลดลงนะคะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ดูแลเด็กๆดีขนาดนี้แล้ว เด็กๆก็จะต้องปฏิบัติตัวอย่างกตัญญู ช่วยคุณพ่อคุณแม่ถือของ เมื่อคุณแม่เมื่อยก็อาจจะไปนวดให้ นวดให้คุณตาด้วยนะคะ หยิบแว่นตาให้คุณพ่อก็เป็นนิสัยน่ารักน่ารักของน้องๆที่ควรจะปฏิบัติค่ะ คุณแม่เหนื่อยก็รินน้ำหาน้ำมาให้คุณแม่ดื่มนะคะ เสื้อผ้าที่เด็กๆใช้แล้วก็ควรจะถอดใส่ไว้ในตะกร้านะคะ ไม่ควรจะทิ้งลงพื้น เพราะว่าคุณแม่ต้องตามเก็บสงสารคุณแม่ค่ะ พี่ชายดูแลน้องสาวในการข้ามถนนนะคะ นี่ก็เป็นการดูแลซึ่งกันและกันของคนในครอบครัว ห้า วันเด็กๆจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวและสายสัมพันธ์ในครอบครัว หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว การปฏิบัติตนและการอยู่ร่วมกันของบุคคลต่างๆในครอบครัว กิจกรรมในครอบครัว และการดูแลซึ่งกันและกันค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้ ครอบครัวของฉันสุขสันต์อุ่นรัก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ